สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนเรื่องวันลอยกระทงกันนะคะ หน่วยการเรียนรู้ลอยกระทง สาระที่ควรเรียนรู้ 1. ความเป็นมาและความสำคัญของประเพณีลอยกระทง 2. กิจกรรมในวันลอยกระทง 3. ส่วนประกอบของกระทง 4. การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำ ความเป็นมาและความสำคัญของประเพณีลอยกระทง ความเป็นมาและความสำคัญของประเพณีลอยกระทง ประเพณีลอยกระทงนั้นมีมาแต่โบราณ โดยมีคติความเชื่อหลายอย่าง เช่น เชื่อว่าเป็นการบูชาและขอขมาพระแม่คงคา เป็นการสะเดาะเคราะห์ เป็นการบูชาพระเจ้าในศาสนาพราหมณ์ หรือเป็นการบูชารอยพระพุทธบาท การลอยกระทงนิยมทำกันในวันเพ็ญเดือน 12 ของทุกๆปี อันเป็นช่วงที่น้ำในแม่น้ำลำคลองขึ้นสูงและอากาศเริ่มเย็นลง กิจกรรมในวันลอยกระทง กิจกรรมในวันลอยกระทง ประดิษฐ์กระทงใหญ่กระทงเล็ก และนำกระทงไปลอยในแม่น้ำ การปล่อยโคมลอย การจัดกิจกรรมการประกวดต่างๆ เช่น การประกวดกระทง การประกวดนางนพมาศ ส่วนประกอบของกระทง ส่วนประกอบของกระทง เทียน ธูป กลีบกระทง ฐานกระทง ดอกไม้ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำ ใช้วัสดุธรรมชาติหรือวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ในการประดิษฐ์กระทง การทำความสะอาดแม่น้ำลำคลอง เช่น ขุดหรือลอกคูคลอง ต่อไปเรามาเข้าสู่คำถามท้ายบทเรียนกันนะคะเด็กๆ ให้นักเรียนเลือกภาพกระทงที่เหมือนภาพตัวอย่างข้างบน 1 2 หรือ 3 ดีคะเด็กๆ ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆเลือกกระทงตามตัวอย่างกันถูกไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ ว่าภาพกระทงที่เด็กๆเลือกจะตรงกับคำตอบที่ถูกต้องกันหรือเปล่า คำตอบที่ถูกต้องก็คือ กระทงภาพที่1ค่ะ เด็กๆตอบกันถูกไหมคะ สำหรับสัปดาห์นี้เราจบบทเรียนกันแล้วนะคะเด็กๆ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ